เขาจะมีการซ้อมรบกันที่ประเทศลาวคุณว่าแปลกนะอยู่ดีประเทศอำนาจอย่างจีนรัสเซียเนี่ยรวมทั้งเวียดนามนะจะมาซ้อมรบกับลาวที่ประเทศลาวคุณว่าแปลกเลยเพราะว่าอะไรเพราะจีนรัสเซียเขารูา้แล้วไงเวียดนามก็รู้ว่าเฮ้ยสหรัฐเข้ามาแล้วเพราะนั้นมาซ้อมรบเพื่อที่จะเอาลาวเนี่ยใช้ลาวเนี่ยนะเป็นตัวแทนของฝั่งนู้นเข้ามายึดกัมพูชา ก่อนที่สหรัฐจะเอาเอาวุธเข้ามาเต็มกำลังมากกว่านี้คุณเล้วไหมบะเออแล้วที่ผมรู้มาเนี่ยเกาหลีเหนือก็จะมาร่วมด้วยนะในการซ้อมรอบรอบเนี่ยคุณคิดว่าภัยมาอย่างสหรัฐเข้ามาฝั่งสหรัฐเข้ามาที่กัมพูชาถูกไหมถ้าเรือเข้ามาจริงนะตามที่ข่าวออกที่ผมได้มารวมทั้งจะเอาเอาเอ,าอน,นี้พวกอุปรกรณ์เทคโนโลยีอะเรดดงเรดาร์เนี่ยมาติดตั้งเอาทางนู้นเขาเขาเห็นแบบนี้เขา,เขาประกาศเขาจะซ้อมรบกันที่ลาวแล้วอะ แล้วคุณเข้าใจไหมลาวเขมรใน,นชายแดนมันติดกัน5้าร้อกว่ากิโล<ฆ>เพราะฉนั้นคุณว่าสงครามเห็นแววอย่างนี่ไงคือความน่ากลัวคุณเข้าใจไหมแสดงว่าถ้าเป็นเหมือนที่ท่านว่า,าจริงจริมันอาจจะรุนแรงกว่าครั้งที่ผ่านมาเน,นี่ยเหรอครก็คือแบบนี้มันมีสองอย่างคือว่าถ้าสารรัฐเนี่ยไม่ยังไม่เข้ามาเต็มรูปแบบเพราะผมเชื่อว่าจีนและเซียนี้เขาก็โฟกัสตร,ตรงนี้เขาต้องดูตรงนี้ว่าเฮ้ยความเคลื่อนไหวทหารสารรัฐเป็นไงถ้าสารรัฐแบบเอาเครื่องบิน B2 มา เอาสเตลมาใช่ไหมเอาเรือบรรทุกเครื่องบินเข้ามาเนี่ยพ้นเปี้ยนอยู่เถวเนี่ยคุณคือว่าทางจีนและเซียเขาจะมององเขาเมาให้สหรัฐเตรียมตัวที่จะมาปฏิบัติตามยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกคุณเขา้าใจป่ะเพราะว่าตอนนี้กองทัพสหรัฐเนี่ยคุณต้องดูดีนะเขาติดจรวดพิสัยกลางเนี่ยอยู่ที่ฟิลิปปินส์ฟิลิปปินส์เนี่ยสหรัฐมีอยู่1ิฐานทัพนะ ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีอยู่สเกาะ4ฐานทัพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาที่เขมรเนี่ยคุณคิดดูจีนเนี่ยถูกปิดหัวปิดท้ายเลยนะถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจีนเขาต้องดูเพราะฉะนั้นทางฝั่งจีนและเซียเนี่ยเขาก็เลยเคลื่อนไหวเลยไงก็ประกาศซ้อมรบกันที่ประเทศลาวเพราะว่าผมเชื่อแบบนี้นะถ้าสหรัฐยังเดินหน้าแบบนี้นะ สมอลูมิในภูมิภาคนี้จะเกิดที่กัมพูชาทันดี<ม>เหมือนกับยูเครนอะนาโต้ใช้ยูเครนลบก,กับรัสเซียถัวป่ะไอ้นี่เหมือนกันอเมริกาก็จะใช้เขาเรเป็นฐานทัพหลักโดยมีฟิลิปปินกับญี่ปุ่นเนี่ยช่วยสนับสนุนคุณคิดว่าสงครามจะเกิดรุนแรงแค่ไหนเพราะว่าอย่างน้อยนะผมเชื่อว่าเกาหลีเหนือเนี่ยจะรับเรื่องบุกเกาหลีใต้แล้วโจมตีญี่ปุ่น โซนจีเนี่ยจะเล่นฐานทัพสหรัฐในฟิลิปปินแล้วก็เล่นฐานทัพสหรัฐในในกัมพูชามันกลายเป็นว่าถ้าเอานี้นะเรื่องที่เราประท่าก,กัมเหมินนี่กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยนะแสดงว่า,าแผนที่ฮุนเซนวางไวต้ตอนนี้เหมือนจะชักสึดเข้าก็คือเอาง,งา่ายๆไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันชักสึดเข้าบ้านแล้วมันทําให้สนามรบจากแค่ประทัก,กับเรากลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะไอ้ความโลภของมันเนี่ย เพราะมันรู้ว่ามันสู้เราไม่ได้ใช่ไหมมันก็คิดบ้าแล้วมันไปเอาสาระเข้ามาไงคุณเข้าใจไหมแต่สาระเข้ามาเนี่ยเขาไม่ได้กล่าวมาช่วยไอ้เรื่องว่าจะมาประท่ากับไทยซพ่งสาระก็ไม่สนเพราะสาระเขามองว่าศัตรูกูคือจีนแล้วเขาก็ต้องเอาจีนให้ลงเพราะอะไรเพราะวันนี้เขาพ่ายแพ้จีนเนี่ยทุกประตูทั้งเรื่องเศรษฐกิจนะเรื่องค่าเงินหยวนรักับดอลลาร์นะกลุ่มจีตอนนี้สู้กับกลุ่มบริกแบบยิบตาแล้วกลุ่มบริก ดีวันดีคืนเพราะอะไรเพราะว่านี้บิกคิดสกุลเงินดิจิตอลเคอร์เรนซีรวมทั้งระบบโอนเงินที่ไม่ต้องพึ่งสวิปไม่ต้องพึ่งดอลลาร์แล้วคุณเข้ป่ะแต่อ้คูณเซนเนี่ยมันคิดแบบคนโง่คุณเข้าใจไหมมันคิดแค่ว่าเอาเลื่อนแค่นิดเดียวนียแต่มันแต่มันไปเอาสารกมามันกลายเป็นเรื่องใหญ่ระดับภูมิภาคไงซึ่งจีนกรเสเซียเขาก็มองว่าเอ้ยหาแบบนี้มึงทำมันทําให้สงครามในที่ผม หรือคนที่เขาเป็นกูรูเขาคาดว่าน่าจะมาเกิดในภูมิภาคเราปี70ุณรู้ปแบบ่ะแต่นี่มันจะเกิดไวขึ้นไงคุณเข้าใจานะแต่ยังไงก็ช่างเนี่ยเราก็ต้องตึงชายแดนเราอย่างแข็งแรงอะ่ะแล้วก็ผมบอกให้นะสิ่งที่ผมอยากจะให้เราเตรียมตัวเนี่ยคือกองทัพเนี่ยจะต้องเตรียมแผนนะถ้าเกิดไอ้คุนเซนเนี่ยมันบ้าเลือดแล้วมันคิดว่ามีสาระแบ็กอัพมันเนี่ย แล้วมันโจมตีที่หมายพละเรือนหรือที่หมายทางทหารเราเนี่ยเราต้องไปบัตรการตอบโต้มันเด็ดขาด